สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ่าวันนี้คุณตาก็ได้เวลาพาน้องถุงทอง ของเรามาเดินเล่นนะครับ แล้วก็ทานหญ้าข้าง หญ้าธรรมชาติด้วยนะครับผม วันนี้ฟานวิทย์นะครับ มาจูงเอง วันนี้ฟานวิทย์มาจูงเองเลย มาช่วยคุณตาอีกแรงเนาะก็ทานหญ้าข้างทาง กินหญ้าธรรมชาติเนาะ ก็มาเดินออกกำลังกายเดินเล่นเดินอะไรเนาะนี่น้องด่าง ด่างในงานไหนงานนั้นนะครับ ไม่พลาดนะครับด่างต้องมาด้วย ต้องมาเป็นเพื่อนๆด้วยนะครับผม น้องถุงทองเราก็ทานหญ้าโอ้ยกำลังน่ารักเลยนะครับผม น้องถุงทองวัยอายุสามปีกับอีกห้าเดือนนะครับ ยังเล็กอยู่เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม น้องยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับน้องก็ยังผอมๆอยู่หน่อยเนาะ เดี๋ยวคุณตาก็พยายามเลี้ยงให้ดีนะครับผมก็ คุณตาก็บำรุงอ้าววัน อ่าสองวันก่อนวันแรกที่มาเนาะคุณตาให้ทานนมสงสัยจะไม่เข้ากันนะกับนม น้องทานนมเพราะว่าน้องไม่เคยทานเนาะน้องก็จะขี้ ขี้เหลวหน่อยนะครับถ่ายเหลวนะครับถ่ายเหลวหน่อย ทานอ่าทาน ทานนมไวตามิลนะครับคุณตาลองดูแล้วทานไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องไม่ค่อยได้เคยทานนะ อย่างนี้ต้องลดจากวันละ เช้าสามขวดเย็นสามขวดเหลือตอนเช้าขวดหนึ่งถ้าโอเคถ้าน้องรับได้เราก็จะ ให้ทานเรื่อยๆนะครับก็จะทานนมดีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่น้องไม่เคยได้รับ ได้รับอ่าไม่เคยได้ทานนมเนาะ ก็เลยจะ ประมาณนี้นะครับผมก็เลยจะถ่ายเหลวหน่อย นี่ก็คุณตาก็พามาทานหญ้าเนาะ มาปล่อยทานหญ้ามาเดินออกกำลังกาย ตอนอากาศเย็นๆนะครับผมบรรยากาศเย็นๆโอ้ข้างต้นรักเลย ข้างต้นรัก รู้ป่ะ เอาปล่อยมันกินได้ปล่อยกินเลย เอาเร็ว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 อ่า มายืนข้างต้นรักด้วยอ่าหัวโล้นเลย หัวโล้นเลย โอ้หญ้าสวยมากเลยครับฝนตกใส่เนาะอู้หญ้าสวยมากเลยนะครับผม น้องถุงทองชอบมากเลยนะอย่าไปยืนหลังไปอยู่ข้างๆ เดี๋ยวจะวิ่งหนีเอาลูก ห่างห่างไม่ได้ เพราะว่าน้องมาใหม่ด้วยเรายังไม่เชื่อใจ เรายังไม่รู้ใจเนาะ เอาเอาลูกเอานิ่ง <coughs> เรายังไม่เชื่อใจเท่าไหร่เนาะ กินหญ้าหน่อยเดี๋ยว เห็นตาเดินไม่ได้เลย โอ้บักแข้งจะได้งามแถบักแข้ง อ่อนๆเลย โอ้ทานหญ้าน่าอร่อยมากเลยครับผม ทานหญ้าแบบน่าอร่อยเลยดูเต็มปากมีแต่คำใหญ่ๆเนี่ยจะมาสงสัยเนี่ยเดินมานี่มาเจ็บอะไรรู้ไหม เจ็ดลูกชมพู่นั่นเห็นไหมเจ็บลูกชมพู่แล้วไม่ให้กินไม่ให้กินลูกชมพู่มันเน่า ถอยออกถอยออกลูกชมพู่เน่า ให้ทานแต่หญ้าก็พอเห็นไหมจะมาทานต้นชมพู่ลูกชมพู่ นี่หญ้าของเราเยอะแยะนี่หญ้าของเราสวยๆทั้งนั้นเลย ถุงทองครับยาย ถุงทองอันถุงเงินอันนี้ถุงทอง ถุงทองอู้กินน่าอร่อยมากเลย น้องถุงทองกับฟานวิทเท่าๆกันเลยเนี่ย อืมเท่าๆกันเลย อืม เออถือยาอ่อนยาย ชอบ ยานี่กินดี มาตอกลักลามนี่ขึ้นสิคักว่ะ อืมตอกลักลามไปวันนั้นก็กินดี ตอกลักลามเลย หัวโล้นคือหัวโล้นแท้ฮะ
วนผม
ใครไปโกนผมให้โล้นแท้
มันก็เล่าได้กินของมันเนาะอันยาเขี้ยก็คงเล่าได้ไว้นี่แม่
กินดีตัวไปไปหมู่บ้านไปปล่อยกินบั่นไม่ไงเตี้ย
มันหูเฮ็ด
หมู่บ้านไปปล่อยกินบั่นไม่ไงเตี้ยกินดีหญ้านี่ หญ้าเขี้ยหน่อยอ่อน
กินบักชมพู่
ยางมาได้ด่าง เออตรงนั้นแหละยางงามด่างนี้หนีหนีหนี ยังกวน อืม นั่นแหละทานหญ้าอ่อนๆเลยโอ้ยถูกน้ำเนาะถูกฝนเนาะ สวยมากเลยถูกฝนนี่ ว่าอยู่ที่อุทัยน้องไม่ค่อยได้ปล่อยแบบนี้เนาะไปปล่อยก็ปล่อยแบบไม่มีคนเนาะ นี่เรามาใหม่เราก็ต้องปล่อยแบบใกล้ชิดหน่อย ว่าเรามือใหม่มือใหม่กับน้องก็ยังไม่คุ้นกันมากก็ไม่กล้าปล่อยออกห่างเนาะ ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับต้องให้ฟานวิทอยู่ใกล้ๆ กลัวน้องตกใจกลัววิ่งเนาะ ว่าน้องไม่ได้ใช้ชินสถานที่ด้วยนะครับ ถ้าชินสถานที่แล้วก็โอเคนะครับ นู่นคนหัวโล้นก็มาดูช้าง นู่นเด็กหัวโล้นก็มาดูช้างนู่นเด็กหัวโล้นนู่นนู่น มาชมน้องถุงทอง นี่น้องถุงทองกินตรงนี้อิ่มเลยปล่อยกินตรงนี้อิ่มแน่เลยเย็นนี้ อิ่มแน่ๆเลยถุงทอง
ล้างเลยจ้า ล้างเลยจ้า
ตัวเท่ากันกับฟานวีดเลย เราก็จะมาปล่อยกินตอนเช้าตอนเย็นด้วยนะครับผมมาปล่อยทานหญ้าโดยธรรมชาติเนาะ ตอนเย็นๆก็มาปล่อยเลี้ยงสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็มาปล่อยเลี้ยงสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ ปล่อยละปล่อยแล้ว ชมพู่หล่นไปถึงนั่นอยู่บ่ ก็เออนั่นแหละยามงามน่ะ กินอย่างนี้อ้วนไวแน่นอนเลยนะครับสงสัยกินอย่างนี้เนี่ยอ้วนไวแน่นอนเลย เมื่อกลางวันคุณตาก็แอบแอบแอบเห็นแอบนอนอยู่นะแอบนอนอยู่นะคุณตาแอบมองดูอยู่ เห็นนอนอยู่เนาะ แอบนอนดู คุณตาแอบดูนอนกลางวันอยู่นะ อ่าไม่ไม่ไม่ก็ เพิ่งเห็นนอนกลางวันนะ ปกติถ้าช้างนอนกลางวันนี้จะดีนะครับแม่แม่ นอนกลางวันนี้จะดีมันจะอ้วน อ่าถ้าช้างนอนกลางวัน เนี่ยเมื่อเมื่อกลางวันนี้เห็นนอนอยู่แอบเห็นนอนอยู่กลางวัน ไปไหนอีก ปล่อยเออกินหญ้านั่นแหละ เบิ้งดีแล้วนั่น นั่นวะ ดูว่าหัวโล้นดูว่า มันได้จักเดือนหรอ เจ็ดเดือนแล้ว อืมจะจกกระเป๋าแล้วจะจกกระเป๋าฟานวิทแล้วนั่น รู้ว่าในกระเป๋าฟานวิทมีมีของกินนั่นนั่น จะจกกินแล้วนั่น จะแย่งกินแล้วในกระเป๋าเอาฟานวิทเอาให้หน่อยสักชิ้นหน่อย นั่นนั่นจะเจอกระเป๋าฟานวิทนะรู้นะ รู้ว่ามีอะไรในกระเป๋านั่นนะอ่า ว่าเราก็ต้องมีเอ่อของหวานๆนะไว้ล่อให้เขาติดเรานะครับผมวิธีการอยากให้น้องติดเราไวเราก็ต้องมี เป็น ของหวานๆนะเป็นขนม หรือว่าเป็นน้ำอ้อยนะครับนี่คุณตาให้เป็นน้ำอ้อยก้อนนะครับผม จะให้เขาติดติดฟานนะอยากให้เขาติดเรา ไวๆก็คือว่าต้องเอาของขนมนะพูดง่ายๆถ้าเป็นคนเราก็ต้อง เป็นขนมเนาะเป็นขนมมาล่อให้เด็กเด็กเห็นขนมมันก็ติดเรานะครับผมวิธีการ อยากให้น้องติดเรานี่นี่เห็นไหมฟานวิทไปไหนแกจะไปแล้วเห็นไหมเริ่มจะติดฟานวิทแล้ว อ้าวอย่าไปนะอย่าพาเดิน เออ ไม่ต้องพาน้องเดินแล้ว เดินมาฝั่งนี้ก็ชมพู่ชมพู่ นี่แหละวิธีนะครับผมค่าอยากให้น้อง เอ่อติดกับฟานมากๆก็ต้องมีขนมล่อเหมือนเด็กเราแหละครับผม เด็กถ้าได้กินขนมก็ จะติดผู้ใหญ่เนาะเด็กถ้าได้กินขนมก็จะติดผู้ใหญ่
มือน้อยๆเพิ่น
<laughs> กินขนมก็ติดผู้ใหญ่เนาะ โอ้ นี่น้องก็เป็นช้างที่ใจดีนะครับ ใบหูนี้จะ ขวีตลอดนะครับก็จะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตลอดน้องก็เป็นช้างอารมณ์ดีนะ น้องถุงทองเราอารมณ์ดีมากเลย ครับผมก็ ก็สวัสดีนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม น้องถุงถุงทองของเราด้วยนะครับน้องถุงทองกด subscribe กดติดตามนะครับ น้องถุงทองฝึกง่ายนะครับเดี๋ยวคุณตาก็จะฝึก ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ฝึกเยอะเนาะทำนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่ต้องทำฝึกเยอะนะครับไม่ฝืนธรรมชาติเยอะนะครับผม แต่ก็จะฝึกมีการโชว์บ้างอะไรบ้างนะครับเผื่อ เศรษฐกิจดี เศรษฐกิจดีเราก็อาจจะได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะ ไปเที่ยวไปอยู่ที่ภูเก็ตบ้างคุณตาก็ถ้าเศรษฐกิจดีก็น่าจะเอา พาน้องถุงทองไปทำงานที่นู่นนะถ้าถ้าถ้าดีไวนะ เพราะน้องถุงทองกำลังน่ารักนะครับโชว์กำลังสวยๆนะครับตัวเท่านี้ กำลังโชว์สวยเลย ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกดติดตามช่องพลายถุงเงินของเราครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับผม